เดี๋ยวเริ่มครับ คุยเรื่องเงินกันแล้วตอนนี้ <laughs> ดูครับพงศกรเข้ามาที่ธนาดีดด้วยขวาเรียบร้อยครับ
โอ้
หมดสิทธิ์ครับผู้สาประตู
เอาไม่อยู่ครับผู้รักษาประตูครับ แต่น้องโอ๋นะไก่ยงไก่ย่างครับดูจังหวะนี้ก่อนครับไหลมาได้ครับยุรนันท์เอียงเอียงแล้วแปรเรียบร้อยครับโอ้โหยิงอย่างคมครับยุรนันท์
<laughs> เอีย ยุรนันท์ยิงโชว์จากกิจเลย
แล้วโอ้โหจอจอแทบเข้าไปครับสุรัตน์
แล้ว
โอ้จังหวะทำชิ่งหนึ่งสองครับ
เคลียร์ออกมาก่อนเทค วิรชัย เปิดยัดมาแล้วตวัดยิงลูกที่ชนเสาซ้ำอีกทีโอ้โหเรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้ยิงจังหวะแรกไปแม่นเสาครับแต่ธนกิจลุยขึ้นมาธนกิจให้ยุรนันท์หยุดแล้วจะจอเรียบร้อยครับโอ้โหทำกันสวยครับ
โอ้แล้วธนกิจนี่มีความเร็วเลยครับ
ตีตื้นมาครับเป็นสองโอ้มงไม่โดนครับแต่ผู้ตัดสินครับเป่าจบเกมครับ ก็เป็นทางด้านเดลต้าครับเฉือนเอาชนะนิโก้บังปาไปได้สามประตูต่อสองครับ
แหมแล้วแมตช์นี้ก็ต้อง เกมกำลังจะเริ่มครับคู่ที่สองครับผม แล้วเป็นโอ้โหอรมันครับ เปิดมาก็
เอ้า
เอ้าโอ้โห กลายเป็นดีเลยครับ
โอ้ชิบหายฉายที่นี่ครับณัฐนนท์
โอ้นี่ครับเอา
หลวงพ่อศิลป์เป่าจบเกมเลยครับโอ้โหสยามเธียเตอร์ครับเฉือนเอาชนะ เค ซี จี ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Man of the Match นะครับ
กิจกรรมดีๆให้ร่วมสนุกอีกครั้งนะครับ
ยิงหน่อยเว้ยพรเทพ
เกมเริ่มครับ
แล้ว แล้ว ล้อฟรีมาเลยเจ้าปืน
ออกตัวแรงครับ ถอยแล้วทุ่มไกลมาจ่อจอมงเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้ดูครับ
เป็นเจ้าแพ้วันชาติครับประกบตัวกันไม่ดีครับผู้เล่นของอุไรเกมเหนื่อยๆไปครับทั้งสองทีม พรเทพดึงเข้าซ้ายยิงเรียบร้อยครับโอ้
แล้ว ไม่ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นสิ
ย <laughs> โอ้ดึงหลอกสวย เอาแล้วจ่ายคืนสั้นไปครับหลุดเลยครับจังหวะนี้โอ้แล้วยิงแบบเดอะตุ๊กครับปิยพงศ์
เอ้า อืม
ผิวปาก ผิวอ่อนผิวอ่อน พุทธศิลป์ครับเป่า จบเกมเลยครับไมลอดครับเอาชนะทางด้าน อุไรคิมไปเข้าไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับ
แมตช์แล้วแมตช์นะครับ
แล้วบุกจากขวาไปซ้ายในจอภาพครับ ธนงศักดิ์เมื่อวานทำหนึ่งประตูนะครับธนงศักดิ์ครับ
เป็นผู้รักษาประตูด้วยนะฮะ
อ่า ไอมาที่วีรยุทธ์ฟาวครับธนากร
ธนากรเข้าซ้ายยัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้อย่างคมครับธนากรครับ ให้ชัยพล
ชัยพลชัยพลลุยขึ้นมาเองชัยพลลูกนี้ดีดเรียบร้อยเลยครับโอ้โหยิงหัวเกือกครับ
โอ้ชิมรอดขาผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับชัยพลครับเตะบอลก็เมื่อยอยู่แล้ว อ้าวแล้วแปรเรียบร้อยครับก้องสยามครับโอ้โห้
โอ
โอ้ตายแล้วก็เกมรับของอย่างชิงครับ เหมือนจริงฮะ
เอาแล้วมงคลทวีบอลกลับไปได้ครับไหลต่อมา ที่ณัฐพงษ์เอียงแล้วแปลนี่เรียบร้อยครับ
โอ้เรียบร้อยครับแสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ เอาแม่นด้วยครับเจ้าไอ้เลือกปั่นจอจอตีเข่าเข้าไหมไม่เรียบร้อยครับบอลข้ามเส้นไปแล้วครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสี่ครับ แล้วซัดเรียบร้อยครับโอ้โหตีตื้นครับสองประตูต่อสี่ครับ
โอ้โห เมื่อวานก็ยิงครับวันนี้ก็ยิง
ยังได้สัญชัยสัญชัยลุยให้จักริดจักริดยิงยันมาแล้วชนเสา เรียบร้อยครับไล่มาเป็นสามประตูต่อสี่ครับโอ้โห
เอาละครับเฮียละจิ๋ม
โอ้เอายุทธนาลื่น
โอ้โถทิศ
อุ้ยเราให้สวยครับจังหวะนี้จอจอ
ดูดูตีเพชร ตีเพชรซัดเรียบร้อย
เรียบร้อยครับโอ้โห แล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดจบเกมครับ อุไรลาเทคครับเอาชนะอย่างชิงไปได้ห้าประตูต่อสามครับ
Man of the Match นะครับเป็นหน้าของธนากรนะครับ